สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ออกมาชมบรรยากาศข้างนอก มาดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านก็นานแล้ว ไม่ได้ออกจากห้อง นานแล้ว ดูสิ นกเยอะเลย นก มันก็มองไม่ค่อยเห็นนะ นกตัวเล็กมาก โอ้ บรรยากาศข้างนอก ครึ้มๆ ก็เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ฟ้าครึ้มมาก ออกมาดูข้างนอก ดูสิ ฝนตก หญ้าขึ้นเต็มเลย พี่น้องทุกคนดู ว้าว นกเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าแถวนี้ต้นไม้มันเยอะ นกก็เลยเยอะ หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ก็กลัว กลัวมีงูอยู่แถวๆ นี้ <laughs> เพราะว่างูมันชอบอยู่ตามแถวๆ เนี้ย โอเค ตอนนี้ก็ลมเย็นๆ นะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ออกมาชมบรรยากาศก็มีลมเย็นๆ ว้าว มีนกบินผ่านด้วย โอเค แล้วก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนกน้อยจินตนาการด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ